สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด Minecraft แบบฟรีๆใน iOS นะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะก็คือไปที่ Safari นะครับ พิมพ์ไปนะครับว่า พิมพ์ตามผมเลยครับ T O N G ต้นบูเนี่ยครับ แล้วมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นขึ้น บนนี้นะครับ ภาษาจีนหรือญี่ปุ่นผมก็ยังไม่รู้นะครับ เอ่อ แล้วคุณเห็นรูป Apple ไหมครับ นั่นนะครับ คลิกไปเลยครับ แล้วมันจะก็มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ที บี เอส คิว ดอท ต้นบู ดอท คอม นี่นะครับ แต่ผมมีแล้วผมขอกดยกเลิกนะครับ นะครับ พออย่างนั้นแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นรูปแบบไอตัวสีฟ้า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสีฟ้านะครับ แล้วเราก็กดมันเข้าไปนะครับ มันเป็นภาษาจีนหรือญี่ปุ่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ขึ้นเต็มอย่างนี้ครับ ผมอ่านไม่ออก แต่คุณก็พิมพ์ไปเลยครับว่า Minecraft นะครับ Pocket Edition เลยนะครับ ตัวแรกเลย มันก็จะมีขึ้นให้ แล้วคุณก็กดดาวน์โหลดนะครับ ส่วนผมมีแล้ว ผมขอผ่านนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับของผม คุณสามารถกดเข้าไปเล่นได้ นี่นะครับ กดได้เล่นจริงๆ เข้าไปเล่นได้จริงๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ